สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ราชกิจจานุเบกษาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี โปรดเกล้าเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ 6 ผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ความว่า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ซึ่งพนักงานมหาวิทยาลัยสังกัดมหาวิทยาลัยทักษิณ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจำนวน 3 ราย ได้รับพระราชทานทุกชั้นตราตามข้อ 6 และข้อ 7 วงเล็บ 5 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์พุทธศักราช 2548 ดังนี้ 1 นายอดิศร ศักดิ์สูง ตำแหน่งรองศาสตราจารย์สังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เนื่องจากถูกลงโทษปลดออกตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2564 ด้วยเหตุกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงฐานเป็นผู้ประพฤติชั่วร้ายแรง ให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทย ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย และตริตาภรณ์มงกุฎไทย 2 นางวันธนารมย์ กวีโส ตำแหน่งนักวิชาการสังกัดฝ่ายกิจการนิสิตวิทยาเขตสงขลา เนื่องจากถูกลงโทษปลดออกตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2564 ด้วยเหตุกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานทุจริตต่อหน้าที่อันเป็นเหตุให้มหาวิทยาลัยเสียหายอย่างร้ายแรง และถือว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก และเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย 3 นางสาวนงนุช คงสุวรรณ ตำแหน่งนักวิชาการสังกัดฝ่ายกิจการนิสิต วิทยาเขตสงขลา เนื่องจากถูกลงโทษปลดออกตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2562 ด้วยเหตุกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงฐานทุจริตต่อหน้าที่อันเป็นเหตุให้มหาวิทยาลัยเสียหายอย่างร้ายแรง และถือว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก และเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย ทั้งนี้บุคคลทั้ง 3 รายเป็นผู้ถูกถอนชื่อออกจากรายชื่อผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้ว ประกาศ ณ วันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ